ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 18 ปีศาจห้วงลึก ตอนที่ 393 ปราสาทหลอดเมืองเบเกอร์ 2-3 วันมานี้อารมณ์ของอัสโนแปรปรวนมากน่าจะสืบเนื่องมาจากเรื่องของนักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์เมื่อไม่กี่วันก่อน ลินลิก้าเพิ่งรู้หลังจากเกิดเรื่องขึ้นแล้วว่าที่แท้มีนักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์ท่านหนึ่งพระราชันซากศพนรกตนหนึ่งมาก่อกวนที่ปราสาททลอดะโชคดีที่มีคนบอกอัสโนล่วงหน้าอัสโนถึงได้เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแต่นักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์นั่นกลับดวงดีมากยังคงหนีออกไปได้ทั้งที่ตกอยู่ในกับดักและวงล้อมที่แน่นหนา มีศัตรูเก่งกาจเช่นนี้ย่อมทำให้คนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เมื่อเห็นว่าการประชุมหลอดห้วงลึกชั้นกลางที่จัดขึ้นทุกๆ3ปีกำลังจะเปิดฉากขึ้นอัสโนในฐานะหลอดองค์ใหม่แห่งเมืองเบเกอร์ย่อมต้องเข้าร่วมประชุมที่เมืองเวียด้วย แต่เมืองเวียเป็นถิ่นของคนตระกูลฟิต พอนึกถึงคนตระกูลนี้แววตาของอัสโนก็เปลี่ยนเป็นมืดมนลงโดยไม่รู้ตัว วันนี้อัสโนเพิ่งก้าวออกจากห้องของตนก็เห็นพ่อบ้านประจำปราสาทหลอดรุดเข้ามาท่านหลอดมีคนผู้หนึ่งเรียกตนเองว่าเบลเลียแห่งตระกูลฟิตขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เบลเลีย พอได้ยินชื่อที่คุ้นเคยนี้แววตาของอัสโนก็เย็นวาบให้เขาไปรอที่โถงรับแขก เมื่อเปลี่ยนชุดนักเวทอันหรูหราแล้วเสร็จอัสโนจึงค่อยๆก้าวเข้ามาในโถงรับแขก พอเข้าประตูมาสิ่งแรกที่อัสโนเห็นก็คือเบลเลียกำลังนั่งอยู่อย่างสบายอารมณ์เขายังคงสวมชุดนักเวทสีเงินยวงซึ่งในห้วงลึกอันมืดมิดไร้แสงอาทิตย์เห็นแล้วแยงตายิ่ง เบลเลียทายาทลำดับที่3แห่งตระกูลฟิตและเป็นบุตรคนที่3ของสเตสฟิตนายใหญ่แห่งตระกูลฟิตคนปัจจุบัน พอเห็นร่างของอัสโนเบลเลียก็เลิกคิ้วขึ้นอย่างเป็นกันเองโอ้ท่านลอร์ดอัสโนหรือนี่ ไม่ได้เจอกันนาน เฮ้อ อัสโนแค่นเสียงเย็นชาออกมาคำหนึ่งเขาเชิดหน้าขึ้นเป้าสายตาไปตกอยู่ที่ด้านหลังของเบลเลีย ด้านหลังของเขามีหญิงสาวสองคนยืนอยู่หนึ่งในนั้นคือนางปีศาจเวจีที่มาก่อกวนด้วยกันกับนักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์นั่นในวันนั้น ส่วนอีกคนเป็นปีศาจห้วงลึกที่ก้มหน้าอยู่ หรือนักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์ผู้นั้นเป็นคนของเบลเลียพอนึกถึงความเป็นไปได้ข้อนี้แววตาของอัสโนก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมลงทันที เบลเลียสังเกตเห็นอารมณ์ที่เปลี่ยนไปของอัสโนจึงรีบปรบมือสองสามที เรียกติงจะหยาดยามายืนข้างๆตนเองหลอดอัสโนนี่คือเชอร์รี่ นางมีของบางอย่างอยากมอบให้ท่าน ท่านหลอด ติงจะหยาดยาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวดวงตาสวยๆจ้องมองอัสโนก่อนยกมือขึ้นหยิบกล่องใบใหญ่กล่องหนึ่งออกจากแหวนช่องมิตินี่คือคำขออภัยของเชอร์รี่ที่มีต่อท่านหลอด หือ อัสโนทำสมาธิก่อนสะบัดแขนเสื้อฝากล่องหล่นลงเผยให้เห็นของที่อยู่ในนั้น ศีรษะแฟรงค์ นี่ อัสโนนึกไม่ถึงว่าตนกับนักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์ผู้นั้นจะพบกันอีกครั้งในสภาพเช่นนี้ เจ้าสังหารหรือ อัสโนจ้องมองติงจะหยาดยาที่อยู่ตรงหน้าอย่างสงบนิ่ง ติงจะหยาดยายิ้มอย่างมีเสน่ห์ข้าไหนเลยจะมีความสามารถเช่นนี้ อัสโนจึงหันไปทางเบลเลียที่อยู่อีกด้านเป็นเจ้า เบลเลียยิ้มอย่างไม่ตอบรับและไม่ปฏิเสธอัสโนเจ้าจะร่วมมือกับข้าหรือไม่ ร่วมมือ สีหน้าของอัสโนเปลี่ยนเล็กน้อยจ้องมองเบลเลียที่อยู่ตรงหน้าอย่างแปลกใจยิ่งเรามีความจำเป็นต้องร่วมมือกันหรือ ทำไมจะไม่มีเล่า เบลเลียลุกขึ้นยืนแย้มยิ้มพลางมองอัสโนเจ้าเป็นคนทรยศของตระกูลฟิต ส่วนนายน้อยก็ถูกพวกเขาทอดทิ้งเราจึงร่วมมือกันได้พอดีโค่นล้มตระกูลฟิต แล้วสร้างกฎระเบียบในห้วงลึกชั้นกลางของตัวเอง ไม่ผิดจริงๆแล้วอัสโนก็เติบโตในตระกูลฟิตเพียงแต่เขาเป็นจอมปีศาจกลับชาติมาเกิดบนร่างไม่มีสายเลือดปีศาจนรกทำให้ตอนเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ไม่สามารถกระตุ้นสายเลือดทายาทปีศาจนรกให้ปรากฏจึงถูกคนตระกูลฟิตขับไล่ออกมา ตอนนี้พอได้ยินข้อเสนอของเบลเลียอัสโนเลเล็กน้อยสุดท้ายเขาก็เห็นด้วยกับการร่วมมือกับเบลเลีย สถานภาพของเบลเลียในตระกูลฟิตเป็นอย่างไรนั้นจะมากจะน้อยอัสโนย่อมรู้มาบ้าง ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลกับความจริงใจของเบลเลีย อย่างน้อยศัตรูของพวกเขาก็เป็นคนคนเดียวกัน โดยก่อนที่เบลเลียจะจากไปได้ให้ติงจะหยัดยากับซูหว่านอยู่ในเมืองเบเกอร์ต่อนี้ถือเป็นการแสดงความจริงใจของเขาที่มีต่อการร่วมมือกันหรือ ไม่ตามความคิดเห็นของอัสโนนี่เป็นแค่คนที่เบลเลียใช้ให้มาจับตาดูตนต่างหาก แน่นอนเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับซูหว่านกับติงจะหยัดยาสิ่งที่พวกนางต้องการก็คือโอกาสที่จะเข้าไปในปราสาทหลอดได้อย่างสง่าผ่าเผย ส่วนเบลเลียนั้นซูหว่านเพียงทำข้อตกลงกับเขาข้อหนึ่ง สิ่งที่เบลเลียอยากได้คืออำนาจและผลประโยชน์ในตระกูลฟิต และเพราะซูหว่านกับติงจะหยาดยารู้เนื้อเรื่องและรู้ความลับมากมายของตระกูลฟิตจึงพอดีใช้มาเป็นเงื่อนไขในการทำข้อตกลงกับเบลเลียแบบต่างฝ่ายต่างได้ในสิ่งที่ตนต้องการ ที่พักของติงจะหยาดยาในปราสาทหลอดแห่งเมืองเบเกอร์นั้นใหญ่มากซูหว่านในฐานะสาวใช้คนสนิทของนางย่อมติดตามอยู่ข้างกายนางทั้งวัน ซึ่งซูหว่านในตอนนี้ได้ใช้ยาวิเศษเปลี่ยนรูปลักษณ์และเสียงตนเองแล้วจึงไม่มีใครจดจำตัวตนของนางได้ พอรู้ว่ามีนางปีศาจจอเวจีรูปโฉมงดงามนางหนึ่งอยู่ในปราสาทหลอดลิลิก้าก็กังวลใจเรื่อยมา นางกลัวว่าอัสโนจะถูกนางปีศาจจอเวจีนั่นแย่งชิงไป แน่นอนผู้ชายในห้วงลึกสามารถมีผู้หญิงได้หลายคนแต่พอคิดว่าตนมีอัสโนเพียงคนเดียวถ้าเขาถูกแย่งชิงไปตนก็จะไม่เหลืออะไรเลยลิลิก้าจึงรู้สึกไม่สบายใจยิ่ง แม้ตัวตนที่ลิลิก้าใช้อยู่ในตอนนี้เป็นของฝ่าบาทซูแต่เนื้อในของนางยังคงคิดว่าตนเองเป็นทาสปีศาจชั้นล่างอยู่ ดังนั้นนางจึงได้แต่พึ่งพาอัสโนมองว่าอัสโนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของตน หลังจากติงจะหยาดยาเข้ามาในปราสาทหลอดได้ไม่นาน นางก็ทำให้อัสโนตกหลุมรักได้อย่างราบรื่นชนิดตัวติดกันดุจกาวตลอด ซูหว่านยอมใจในความสามารถด้านนี้ของติงจะหยัดยาจริงๆ ขณะเห็นว่าอัสโนเย็นชากับตนลงเรื่อยๆลิลิก้าก็ได้แต่พยายามทำเรื่องดีๆในเมืองเบเกอร์นางรับเลี้ยงดูทาสปีศาจมากมายที่ถูกขายทอดตลอดซึ่งแน่นอนทาสเหล่านั้นล้วนมีจุดบกพร่อง ผู้ที่หน้าตาสวยและยังเยาว์วัยลิลิก้ากลับไม่กล้ารับเข้าปราสาทหลอด นางได้แต่รับเลี้ยงดูพวกที่หน้าตาอัปลักษณ์กระทั่งร่างกายพิการ ซึ่งพลเมืองในอเวจีต่างมองว่าเลดี้ท่านนี้ช่างโง่เขลาเสียนี่กระไรใจดีมีเมตตาจนไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้ว แต่แม้เป็นเช่นนี้ฉายาคนดีสีอเวจีของลิลิก้าก็ยังคงขจรขจายออกไปผู้ที่ใช้ชีวิตในอเวจีต่อไปไม่ไหวพอได้ข่าวก็ล้วนเดินทางมาขอให้นางอุปการะผ่านไปไม่นานลิลิก้าก็อุปการะได้หลายร้อยคน เมืองเบเกอร์มีรายได้ที่มั่นคงมากในทุกๆปีการเลี้ยงดูคนหลายร้อยคนจึงไม่เป็นปัญหาแต่ติงจะหยาดยาไหนเลยจะยอมให้ลิลิก้ามีชีวิตอยู่อย่างสบายใจเช่นนี้ ภายใต้การเป่าหูของติงจะหยาดยาอัสโนตัดสินใจให้พวกทาสที่ลิลิก้าอุปการะทำงานใช้แรงงานให้กับปราสาทหลอด สำหรับการตัดสินใจของอัสโนลิลิก้าย่อมไม่ปฏิเสธ อีกทั้งยังรู้สึกว่าตนได้ให้ความหวังในชีวิตกับคนเหล่านี้ การที่พวกเขาสามารถใช้แรงงานตอบแทนตนก็ถือเป็นเรื่องที่ยุติธรรมมากเรื่องหนึ่ง ต้องบอกว่าปีศาจห้วงลึกในจินตนาการของลิลิก้าอ่อนโยนและดีจนเกินไป ปีศาจที่ถูกเรียกขานว่าปีศาจเพราะพวกเขามีเนื้อแท้ที่ชั่วร้าย ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 18 ปีศาจห้วงลึก ตอนที่ 394 ปราสาทหลอดเมืองเบเกอร์ 2-3 วันมานี้อารมณ์ของอัสโนแปรปรวนมากน่าจะสืบเนื่องมาจากเรื่องของนักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์เมื่อไม่กี่วันก่อน ลิลลิก้าเพิ่งรู้หลังจากเกิดเรื่องขึ้นแล้วว่าที่แท้มีนักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์ท่านหนึ่งพระราชันซากศพนรกตนหนึ่งมาก่อกวนที่ปราสาทลอดโชคดีที่มีคนบอกอัสโนล่วงหน้าอัสโนถึงได้เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแต่นักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์นั่นกลับดวงดีมากยังคงหนีออกไปได้ทั้งๆที่ตกอยู่ในกับดักและวงล้อมที่แน่นหนา มีศัตรูเก่งกาจเช่นนี้ย่อมทำให้คนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เมื่อเห็นว่าการประชุมหลอดห้วงลึกชั้นกลางที่จัดขึ้นทุกๆ3ปีกำลังจะเปิดฉากขึ้นอัสโนในฐานะหลอดองค์ใหม่แห่งเมืองเบเกอร์ย่อมต้องเข้าร่วมประชุมที่เมืองเวียด้วย แต่เมืองเวียเป็นถิ่นของคนตระกูลฟิต พอนึกถึงคนตระกูลนี้แววตาของอัสโนก็เปลี่ยนเป็นมืดมนลงโดยไม่รู้ตัว วันนี้อัสโนเพิ่งก้าวออกจากห้องของตนก็เห็นพ่อบ้านประจำปราสาทหลอดรุดเข้ามาท่านหลอดมีคนผู้หนึ่งเรียกตนเองว่าเบลเลียแห่งตระกูลฟิตขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เบลเลีย พอได้ยินชื่อที่คุ้นเคยนี้แววตาของอัสโนก็เย็นวาบให้เขาไปรอที่โถงรับแขก เมื่อเปลี่ยนชุดนักเวทอันหรูหราแล้วเสร็จอัสโนจึงค่อยๆก้าวเข้ามาในโถงรับแขก พอเข้าประตูมาสิ่งแรกที่อัสโนเห็นก็คือเบลเลียกำลังนั่งอยู่อย่างสบายอารมณ์เขายังคงสวมชุดนักเวทสีเงินยวงซึ่งในห้วงลึกอันมืดมิดไร้แสงอาทิตย์เห็นแล้วแยงตายิ่ง เบลเลียทายาทลำดับที่3แห่งตระกูลฟิตและเป็นบุตรคนที่3ของสเตฟฟิตนายใหญ่แห่งตระกูลฟิตคนปัจจุบัน พอเห็นร่างของอัสโนเบลเลียก็เลิกคิ้วขึ้นอย่างเป็นกันเองโอ้ท่านลอร์ดอัสโนหรือนี่ ไม่ได้เจอกันนาน เฮ้อ อัสโนแค่นเสียงเย็นชาออกมาคำหนึ่งเขาเชิดหน้าขึ้นเป้าสายตาไปตกอยู่ที่ด้านหลังของเบลเลีย ด้านหลังของเขามีหญิงสาวสองคนยืนอยู่หนึ่งในนั้นคือนางปีศาจจอเวจีที่มาก่อกวนด้วยกันกับนักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์นั่นในวันนั้น ส่วนอีกคนเป็นปีศาจห้วงลึกที่ก้มหน้าอยู่ หรือนักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์ผู้นั้นเป็นคนของเบลเลียพอนึกถึงความเป็นไปได้ข้อนี้แววตาของอัสโนก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมลงทันที เบลเลียสังเกตเห็นอารมณ์ที่เปลี่ยนไปของอัสโนจึงรีบปรบมือสองสามทีเรียกติงจะหยาดยามายืนข้างๆตนเองลอร์ดอัสโนนี่คือเชอร์รี่ นางมีของบางอย่างอยากมอบให้ท่าน ท่านลอร์ด ติงจะหยาดยาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวดวงตาสวยๆจ้องมองอัสโนก่อนยกมือขึ้นหยิบกล่องใบใหญ่กล่องหนึ่งออกจากแหวนช่องมิตินี่คือคำขออภัยของเชอรี่ที่มีต่อท่านลอร์ด หือ อัสโนทำสมาธิก่อนสะบัดแขนเสื้อฝากล่องหล่นลงเผยให้เห็นของที่อยู่ในนั้น ศีรษะแฟรงค์ นี่ อัสโนนึกไม่ถึงว่าตนกับนักเวทวิญญาณขั้นศักดิ์สิทธิ์ผู้นั้นจะพบกันอีกครั้งในสภาพเช่นนี้ เจ้าสังหารหรือ อัสโนจ้องมองติงจะหยัดยาที่อยู่ตรงหน้าอย่างสงบนิ่ง ติงจะหยัดยายิ้มอย่างมีเสน่ห์ข้าไหนเลยจะมีความสามารถเช่นนี้ อัสโนจึงหันไปทางเบลเลียที่อยู่อีกด้านเป็นเจ้า เบลเลียยิ้มอย่างไม่ตอบรับและไม่ปฏิเสธอัสโนเจ้าจะร่วมมือกับข้าหรือไม่ ร่วมมือ สีหน้าของอัสโนเปลี่ยนเล็กน้อย จ้องมองเบลเลียที่อยู่ตรงหน้าอย่างแปลกใจยิ่งเรามีความจำเป็นต้องร่วมมือกันหรือ ทำไมจะไม่มีเล่า เบลเลียลุกขึ้นยืนแย้มยิ้มพลางมองอัสโนเจ้าเป็นคนทรยศของตระกูลฟิต ส่วนนายน้อยก็ถูกพวกเขาทอดทิ้งเราจึงร่วมมือกันได้พอดีโค่นล้มตระกูลฟิตแล้วสร้างกฎระเบียบในห้วงลึกชั้นกลางของตัวเอง ไม่ผิดจริงๆแล้วอัสโนก็เติบโตในตระกูลฟิตเพียงแต่เขาเป็นจอมปีศาจกลับชาติมาเกิดบนร่างไม่มีสายเลือดปีศาจนรกทำให้ตอนเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ไม่สามารถกระตุ้นสายเลือดทายาทปีศาจนรกให้ปรากฏจึงถูกคนตระกูลฟิตขับไล่ออกมา ตอนนี้พอได้ยินข้อเสนอของเบลเลียอัสโนเลเล็กน้อยสุดท้ายเขาก็เห็นด้วยกับการร่วมมือกับเบลเลีย สถานภาพของเบลเลียในตระกูลฟิตเป็นอย่างไรนั้นจะมากจะน้อยอัสโนย่อมรู้มาบ้าง ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลกับความจริงใจของเบลเลีย อย่างน้อยศัตรูของพวกเขาก็เป็นคนคนเดียวกัน โดยก่อนที่เบลเลียจะจากไปได้ให้ติงจะหยัดยากับซูหว่านอยู่ในเมืองเบเกอร์ต่อนี้ถือเป็นการแสดงความจริงใจของเขาที่มีต่อการร่วมมือกันหรือ ไม่ตามความคิดเห็นของอัสโนนี่เป็นแค่คนที่เบลเลียใช้ให้มาจับตาดูตนต่างหาก แน่นอน เหล่านี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับซูหว่านกับติงจะหยัดยาสิ่งที่พวกนางต้องการก็คือโอกาสที่จะเข้าไปในปราสาทหลอดได้อย่างสง่าผ่าเผย ส่วนเบลเลียนั้นซูหว่านเพียงทำข้อตกลงกับเขาข้อหนึ่ง สิ่งที่เบลเลียอยากได้คืออำนาจและผลประโยชน์ในตระกูลฟิตและเพราะซูหว่านกับติงจะหยาดยารู้เนื้อเรื่องและรู้ความลับมากมายของตระกูลฟิตจึงพอดีใช้มาเป็นเงื่อนไขในการทำข้อตกลงกับเบลเลียแบบต่างฝ่ายต่างได้ในสิ่งที่ตนต้องการ ที่พักของติงจะหยาดยาในปราสาทหลอดแห่งเมืองเบเกอร์นั้นใหญ่มากซูหว่านในฐานะสาวใช้คนสนิทของนางย่อมติดตามอยู่ข้างกายนางทั้งวัน ซึ่งซูหว่านในตอนนี้ได้ใช้ยาวิเศษเปลี่ยนรูปลักษณ์และเสียงตนเองแล้วจึงไม่มีใครจดจำตัวตนของนางได้ พอรู้ว่ามีนางปีศาจจอเวจีรูปโฉมงดงามนางหนึ่งอยู่ในปราสาทหลอดลิลิก้าก็กังวลใจเรื่อยมา นางกลัวว่าอัสโนจะถูกนางปีศาจจอเวจีนั่นแย่งชิงไป แน่นอนผู้ชายในห้วงลึกสามารถมีผู้หญิงได้หลายคนแต่พอคิดว่าตนมีอัสโนเพียงคนเดียวถ้าเขาถูกแย่งชิงไปตนก็จะไม่เหลืออะไรเลยลิลิก้าจึงรู้สึกไม่สบายใจยิ่ง แม้ตัวตนที่ลิลิก้าใช้อยู่ในตอนนี้เป็นของฝ่าบาทซู แต่เนื้อในของนางยังคงคิดว่าตนเองเป็นทาสปีศาจชั้นล่างอยู่ ดังนั้นนางจึงได้แต่พึ่งพาอัสโนมองว่าอัสโนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของตน หลังจากติงจะหยาดยาเข้ามาในปราสาทหลอดได้ไม่นาน นางก็ทำให้อัสโนตกหลุมรักได้อย่างราบรื่นชนิดตัวติดกันดุจกาวตลอด ซูหว่านยอมใจในความสามารถด้านนี้ของติงจะหยาดยาจริงๆขณะเห็นว่าอัสโนเย็นชากับตนลงเรื่อยๆลิลิก้าก็ได้แต่พยายามทำเรื่องดีๆในเมืองเบเกอร์นางรับเลี้ยงดูทาสปีศาจมากมายที่ถูกขายทอดตลอดซึ่งแน่นอนทาสเหล่านั้นล้วนมีจุดบกพร่อง ผู้ที่หน้าตาสวยและยังเยาว์วัยลิลิก้ากลับไม่กล้ารับเข้าปราสาทหลอด นางได้แต่รับเลี้ยงดูพวกที่หน้าตาอัปลักษณ์กระทั่งร่างกายพิการ ซึ่งพลเมืองในอเวจีต่างมองว่าเลดี้ท่านนี้ช่างโง่เขลาเสียนี่กระไรใจดีมีเมตตาจนไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้ว แต่แม้เป็นเช่นนี้ฉายาคนดีสีอเวจีของลิลิก้าก็ยังคงขจรขจายออกไปผู้ที่ใช้ชีวิตในอเวจีต่อไปไม่ไหวพอได้ข่าวก็ล้วนเดินทางมาขอให้นางอุปการะผ่านไปไม่นานลิลิก้าก็อุปการะได้หลายร้อยคน เมืองเบเกอร์มีรายได้ที่มั่นคงมากในทุกๆปีการเลี้ยงดูคนหลายร้อยคนจึงไม่เป็นปัญหา แต่ติงจะหยาดยาไหนเลยจะยอมให้ลิลิก้ามีชีวิตอยู่อย่างสบายใจเช่นนี้ ภายใต้การเป่าหูของติงจะหยาดยาอัสโนตัดสินใจให้พวกทาสที่ลิลิก้าอุปการะทำงานใช้แรงงานให้กับปราสาทหลอด สำหรับการตัดสินใจของอัสโนลิลิก้าย่อมไม่ปฏิเสธ อีกทั้งยังรู้สึกว่าตนได้ให้ความหวังในชีวิตกับคนเหล่านี้การที่พวกเขาสามารถใช้แรงงานตอบแทนตนก็ถือเป็นเรื่องที่ยุติธรรมมากเรื่องหนึ่ง ต้องบอกว่าปีศาจห้วงลึกในจินตนาการของลิลิก้าอ่อนโยนและดีจนเกินไป ปีศาจที่ถูกเรียกขานว่าปีศาจเพราะพวกเขามีเนื้อแท้ที่ชั่วร้าย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ